表だ！カナオ、頑張れ。
สวัสดีครับทุกคนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ดาบพิฆาตอสูรหรือ Kimetsu no yaiba กับภาคปราสาทไร้ขอบเขตตอนที่ เก้า แล้วนะครับ และก็เพื่อที่จะไม่ได้เป็นการเสียเวลานะครับ ไปเชิญรับชมได้เลยครับ หลังจากการต่อสู้อันยาวนาน ระหว่างทันจิโร่ กิยู และอากาสะ การต่อสู้ได้จบลงแล้ว อากาสะนั้นสลายไปแล้ว ทันจิโร่และกิยูได้รับชัยชนะในครั้งนี้ ทันจิโร่ที่มองเห็นอากาสะสลายไปนั้น ก็แบบ เฮ้อ จบสักที ต้องรีบไปหาคุณทามโยะ แต่ไม่ทันที่ทันจิโร่นั้นจะพูดจบ ทันจิโร่ก็หมดสติไป ไม่หมดสติก็โกงไปแล้ว <laughs> กิยูเองนั้นก็หมดสติเช่นกันครับ จากนั้นข่าวการชนะของทันจิโร่ กิยูที่เอาชนะอากาสะครั้งคืนที่สามได้นั้น ก็ถูกแพร่กระจายด้วยอีกาอย่างรวดเร็ว ตัดไปที่โคคุชิโบ โคคุชิโบ ที่รู้สึกว่ากลิ่นอายของอากาสะนั้นได้หายไปแล้ว อากาสะพ่ายแพ้แล้วหรือ ไม่ได้บอกว่าจะเอาชนะข้าหรอกเหรอ ทางเส้นทางที่เปิดสู่จุดที่สูงขึ้นไป ละทิ้งด้วยตัวเองงั้นหรือ เจ้าคนอ่อนแอ ตัดไปที่โดมะที่รู้สึกได้ว่าอากาสะนั้นได้ตายไปแล้ว แต่ตนนั้นก็ไม่ได้เศร้าโศกหรือเดือดร้อนอะไร พร้อมกับหันไปถามคานาโอะว่า เธอชื่ออะไรเหรอ คานาโอะที่ได้ฟังนั้นก็บอกว่า ฉันชื่อซูยุริคานาโอะ เป็นน้องสาวของโคโจคานาเอะและโคโจชิโนบุ ทางโดมะที่ได้ฟังนั้นก็บอกว่า เอ๊ะ จริงเหรอ แต่สัมผัสจากคุณภาพเนื้อ เหมือนจะไม่ได้เกี่ยวพันทางสายเลือดเลยนะ แต่เนื้อเด็กสาวส่วนใหญ่อร่อยอยู่แล้ว จะยังไงก็ช่างเถอะ พูดถึงเด็กสาว ใช่ใช่ ช่วยไม่ได้ที่ท่านอากาศะจะแพ้หรอกนะ เพราะท่านอากาศะน่ะ ไม่ยอมกินเนื้อผู้หญิงอย่างเด็ดขาดยังไงล่ะ ข้าอุตส่าห์กล่อมแล้วนะ ว่าในท้องของผู้หญิงเต็มไปด้วยสารอาหาร ถึงได้ให้กำเนิดทารกได้ กินผู้หญิงเยอะๆ จะได้แข็งแกร่งไวๆ แต่ท่านอากาสะไม่ยอมกินผู้หญิง แถมยังไม่ฆ่าซะอีก แถมสุดท้ายท่านผู้นั้นก็แกล้งเอาหูไปนา เอาตาไปไล่ด้วย ไม่ยุติธรรมเลย ที่ให้สิทธิพิเศษปล่อยให้ท่านอากาสะมีชีวิตต่อ แต่ว่าตายซะแล้วช่างน่าเศร้าจริงๆ เป็นสหายที่สนิทที่สุดแท้ๆ และในระหว่างที่โดมะร้องไห้อยู่นั้น คานาโอะก็บอกว่า พอได้แล้ว เลิกพร่ำคำโกหกได้แล้ว ฉันรู้ดีว่าคำพูดที่ออกจากปากแกมันเหลวไหลทั้งนั้น แกไม่ได้เศร้าอะไรแม้แต่นิดใช่ไหม สีหน้าแกไม่เปลี่ยนแม้แต่น้อย ทั้งที่เป็นสหายที่สนิทที่สุดแท้ๆ สีหน้าไม่ซีดลงสักนิด แถมแก้มก็ไม่แดงเพราะความโกรธ ทางโดมะที่ได้ฟังนั้นก็บอกว่านั่นก็เพราะข้าเป็นอสูรยังไงล่ะ คานาโอะที่ได้ฟังนั้นก็บอกว่า แกช่างน่าเวทนา คุณคานาเอะที่ใกล้ตายพูดเช่นนั้น แกไม่รู้สึกอะไรเลยใช่ไหม ทั้งความรู้สึกยินดีปรีดา ความเศร้า หรือความโกรธที่ทำเอาสั่นสะท้าน ความรู้สึกทั่วไปที่มนุษย์เกิดมาบนโลกล้วนรับรู้ แกไม่เข้าใจเลยสินะ แต่เพราะแกฉลาดจึงโกหกกลบเกลื่อน เพื่อไม่ให้ใครล่วงรู้หัวใจของตนเอง ไร้ความรู้สึก จึงได้แกล้งทำเป็นสนุกสนาน ทำเป็นโศกเศร้า ทั้งที่สำหรับแกแล้ว ทั้งความรู้สึกดีใจ เสียใจ สนุก ทุกข์ เศร้า ล้วนว่างเปล่า ไม่มีอะไรเลยแท้ๆ บ้าบอดีแท้ อย่างกับคนโง่ คานาโอะที่พูดมาจนถึงตอนนี้ เรียกได้ว่าพูดเยอะที่สุดเท่าที่เคยพูดมาแล้วครับ คานาโอะในตอนนี้นั้นก็ทำหน้าตาแบบจิตมากอะพร้อมกับบอกว่า แกเกิดมาทำไมเหรอ ทางโดมะที่ได้ฟังนั้นก็บอกว่าที่ผ่านมาข้าคุยกับเด็กสาวมามากมาย แต่เด็กนิสัยไม่ดีอย่างเธอ ข้าเพิ่งเคยเจอเป็นครั้งแรก ทำไมถึงพูดจาใจร้ายแบบนั้นล่ะ โดมะนั้นที่ปกติจะทำหน้าตาร่าเริงยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่ตลอดนั้น ใบหน้าของเขากลับไร้อารมณ์และนิ่งเงียบเป็นครั้งแรก หลังจากที่ได้ฟังคานาโอะพูด คานาโอะที่ได้ยินดังนั้นก็บอกว่า ไม่เข้าใจเหรอ เพราะว่าเกลียดยังไงล่ะ ฉันอยากจะบั่นคอแก ส่งไปนรกให้เร็วที่สุดที่พูดไปเมื่อกี้ ขอแก้หน่อยแล้วกัน ดูท่า แกจะโง่ซะมากกว่า ทุเรศซะไม่มี รีบๆตายไปซะจะดีกว่า มีชีวิตอยู่ต่อไป ก็ไม่มีความหมายอะไรขึ้นมา วินาทีนั้นโดมะก็เข้าไปอยู่ด้านหลังของคานาโอะแล้ว พร้อมกับใช้พัดหวังที่จะตัดคอของคานาโอะในทันที แต่ทว่าคานาโอะนั้นก็สามารถหลบทัน พร้อมกับโจมตีสวนกลับโดมะได้อีกด้วย ทุกคนโดมะไส้ไหล โดมะที่ต่อสู้กับคานาโอะนั้น ก็รับรู้ได้เลยว่าปฏิกิริยาตอบโต้รวดเร็วขึ้น เริ่มปรับการต่อสู้ เพื่อให้เข้ากับการเคลื่อนไหวของข้า และยังไม่สูดละอองเยือกแข็งที่ออกมาจากพัด ต่อให้สัญญาณมือนั้นสื่อว่าห้ามสูด แต่หลังจากนั้นก็ต้องเข้าต่อสู้ทันที การระวังไม่ให้สูดเข้าไปได้นั้น จึงถือว่ายากมากๆ ผู้หญิงคนนี้บางทีคานาโอะอาจจะมีความสามารถมากกว่าเด็กเสาหลักที่เพิ่งกินไปเมื่อกี้ก็ได้ โดมะหมายถึงโคโจชิโนบุนะครับ ตัดไปที่คานาโอะ คานาโอะนั้นก็มีความรู้สึกที่ว่าขนลุกไม่หยุด หากไม่ส่งแรงไปจนถึงปลายนิ้ว คาดว่าร่างกายคงสั่นบ้างแล้ว อสูรที่เคยจัดการมาทั้งหมด เทียบกับหมอนี่แล้ว เป็นแค่ทารก ต้องขอบคุณความโกรธรุนแรงที่ทำให้เรายังยืนอยู่ได้ ร่างกายร้อนราวกับโดนแผดเผา ในลำคอเดือดพล่าน รู้สึกแย่เกินทานทน จนอยากจะตะโกนสุดเสียง หากไม่ได้อาละวาด ร่างกายคงแตกเป็นเสี่ยงแน่ ตั้งแต่เกิดมาเพิ่งเคยรู้สึกแบบนี้เป็นครั้งแรก ทำเอาเวียนหัว ความรู้สึกนี้ก้าวข้ามความโกรธ นี่คือความเกลียด ฉันเกลียด เกลียด บังอาจมาฆ่าครอบครัวของฉัน ทันใดนั้นคานาโอะก็พุ่งตัวเข้าไปโจมตีโดมะด้วยความรวดเร็ว พร้อมกับใช้ปานบุปผากระบวนท่าที่ห้า ย่างเดินดอกโบตัน โจมตีใส่โดมะอย่างต่อเนื่อง โดมะที่รับการโจมตีนั้นก็บอกว่า โจมตี เจ็ด แปด ไม่สิ เก้าครั้งต่อเนื่อง ดีจริงๆ สวยมากเลย งั้นข้าเอาด้วย ทางโดมะนั้นก็ใช้มนต์อสูรโลหิต เกล็ดหิมะก้องถมบนกิ่งแห้ง ใส่คานาโอะที่อยู่เบื้องหน้า แต่ว่าคานาโอะนั้นก็ใช้ปานบุปผากระบวนท่าที่สาม ดอกบัววิญญาณปัดป้องได้ทั้งหมด โดมะที่เห็นแบบนั้นก็บอกว่า อย่างนี้นี่เอง ตาสินะ เด็กคนนี้มีตาที่พิเศษออกไป การโจมตีต่อเนื่องครั้งนี้ เธอปัดป้องได้ทั้งหมดอย่างฉิวเฉียด หือ จ้องไหล่ สายตา ปลายนิ้ว ข้อศอกหัวเข่าของข้า อย่างระแวดระวัง หากขยับเพียงนิด ก็จะคาดเดาการเคลื่อนไหวต่อไปทันที เจ้าเล่ห์เสียจริง ไม่ใช่เรื่องที่นักดาบธรรมดาจะทำได้ ก่อนอื่นต้องทำลายดวงตา ยังไม่ทันที่จะสิ้นสุดความคิดของโดมะ โดมะก็ได้เหวี่ยงพัดของตนไปที่ดวงตาของคานาโอะแล้ว แต่ในวินาทีนั้น คานาโอะก็สามารถหลบได้ และใช้ปานบุปผากระบวนท่าที่หก วังวนดอกท้อ เกือบที่จะตัดคอโดมะได้ แต่ว่าโดมะนั้นก็ใช้มนต์อสูรโลหิต หมอกเย็นเยือกแข็ง คานาโอะจึงต้องกระโจนถอยออกมาซะก่อน เพราะถ้าหากโดนไปคงจะแย่เอาแน่ๆ แต่ทางด้านโดมะก็ยังใช้มนต์อสูรโลหิตเถาวัลย์บงกชไล่ตามคานาโอะไป แต่คานาโอะก็สามารถปัดป้องได้ก่อนที่คานาโอะนั้นจะตกลงน้ำในภายหลัง โดมะก็บอกว่า จะต่อแล้วนะ พร้อมกับใช้มนต์อสูรโลหิตเสกเจ้าหญิงแห่งความหนาวเหน็บขึ้นมา และพ่นน้ำแข็งโจมตีเป็นบริเวณกว้าง ทำให้คานาโอะนั้นเกือบจะเสียท่า แต่ก็ยังหลบมาได้ ก่อนที่จะออกห่างจากโดมะเรื่อยๆ ทันใดนั้น โดมะนั้นก็ได้หายไปครับ และดาบในมือของคานาโอะนั้นก็หายไปเช่นกัน ก่อนที่จะเผยให้เห็นว่าโดมะนั้นได้ขโมยดาบของคานาโอะไปแล้ว โดมะจึงบอกกับคานาโอะว่า ไม่ถือให้ดีเลยโดนขโมยซะแล้ว พร้อมกับบอกว่า งั้นข้าจะเสียบไว้ตรงนี้ รีบมาเอาคืนล่ะ พร้อมกับใช้มนต์อสูรโลหิต กลีบบัวกระจัดกระจายโจมตีใส่คานาโอะ คานาโอะที่ไม่มีดาบและกำลังจะถูกโจมตีนั้น ก็คิดว่าใบมีดนับไม่ถ้วน หรือมนต์อสูรเยือกแข็ง ต้องดูให้ดี ดูให้ดีๆ แล้วตัดสินใจ มองให้ถ้วนถี่ให้ถูกต้อง มุ่งไปยังจุดที่น้อยที่สุด มุ่งไปยังจุดที่ทำให้เสียหายน้อยที่สุด มองให้ออก ทันใดนั้นเอง เพดานก็พัง พร้อมกับเสียงยากโผล่มาจากท้องฟ้าท่านอิโนสุเกะ จะผ่านทางแล้วนะ ทำให้คานาโอะและโดมะเองก็ตกใจกับสถานการณ์นี้ อิโนสุเกะที่ลงมาจากด้านบนนั้นก็ใช้ปราณสัตว์ป่าเขี้ยวที่ห้า เขี้ยวข้างโจมตีมนต์อสูรของโดมะทั้งหมด และบอกว่าการนำทางของอีกาเนี่ย มาลงได้เหมาะเจาะพอดีเลย มาสู้กันมาสู้กัน และเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป อะฮิฮิฮิ ทุกคนอย่าว่าผม ร่วมกันหาคำตอบได้ในดาบพิฆาตอสูรตอนต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ